ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นช่วงที่สองของบทวิจารณ์ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์นะครับนะซึ่งในช่วงที่สองของการวิจารณ์บทภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องเอ่อห้าพยัคฆ์พิทักษ์ซุนยัตเซ็นนะครับดังที่ได้ สรุปเนื้อเรื่องย่อๆนะครับให้ฟังไปในตอนที่หนึ่งแล้วนะครับนะฮะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องห้าพยัคฆ์พิทักษ์ซุนยัตเซ็นนี้นะครับก็เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่จับเอาเนื้อหาประวัติศาสตร์อันใกล้ของจีนมาสร้างเรื่องราวประกอบเพื่อเพิ่มความเข้มข้นและความเป็นดราม่าให้แก่งานปฏิวัติของดอกเตอร์ซุนยัตเซ็นบิดาของสาธารณรัฐจีนยุคใหม่โดยแต่งเติมเรื่องราวตัวละครและประเด็นอื่นๆเข้าไปอย่างมีลำดับทำให้เรื่องราวดูเป็นจริงเป็นจังสร้างความโดดเด่นของสถานการณ์การต่อสู้เพื่ออุดมการณ์และการปฏิวัติได้เป็นอย่างดีครับ เหตุการณ์การเดินทางมายังฮ่องกงของดอกเตอร์ซุนในวันที่ สิบห้า ตุลาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก ตามเนื้อเรื่องในภาพยนตร์นั้นจากการศึกษาค้นคว้าก็ไม่พบว่าดอกเตอร์ซุนเนี่ยได้เดินทางมายังฮ่องกงในวันและเวลาดังกล่าวเพื่อร่วมประชุมก่อการกับหัวหน้าขบวนการอื่นๆแต่อย่างใดแต่ก็ได้มีการบันทึกเอาไว้ว่าดอกเตอร์ซุนได้ตระเวนเดินทางไปทั่วเอเชียและรอบโลกในระหว่างปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ถึงคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เพื่อระดมทุนและขอความร่วมมือในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ดอกเตอร์ซุนได้ทำการก่อตั้งพรรคถงเหมิงฮุ่ยเพื่อก่อการปฏิวัติโค่นล้มราชวงศ์ชิงที่นครโตเกียวซึ่งได้กลายเป็นที่มาของการปฏิวัติซินไห่และโค่นล้มราชวงศ์ชิงได้ในวันที่ สิบ ตุลาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด โดยเริ่มจากการจลาจลที่อู่ชางซึ่งกองทัพปฏิวัติที่นั่นจำเป็นต้องลุกฮือขึ้นก่อนกำหนดเวลาโดยบุกเข้ายึดเมืองอู่ชางจากนั้นในวันถัดมากลุ่มปฏิวัติในฮั่นหยางและฮั่นโข่วที่ได้ข่าวก็ได้ลุกขึ้นยึดเมืองทั้งสองจนกระทั่งกลุ่มปฏิวัติสามารถควบคุมเมืองทั้งสามในอู่ฮั่นได้จนหมดสิ้นการลุกฮือที่ประสบความสำเร็จในอู่ชางได้ปลุกกระแสการล้มล้างราชวงศ์ชิงให้ยิ่งกว้างขวางออกไปและส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ของราชสำนักต้าชิงเป็นอย่างยิ่ง จนกระทั่งในลำดับถัดมาได้มีการจัดตั้งรัฐบาลทหารหูเป่ยและประกาศเอกราชขึ้น หลังจากนั้นที่หูหนาน สานซี ซานซี หยุนหนัน เจียงซี กุ้ยโจว เจียงซู ขวางซี อันฮุย ฟูเจียน ขวางตง และซื่อชวน ก็ได้ทยอยการประกาศเอกราชล้มล้างราชวงศ์ชิง ซึ่งประวัติศาสตร์ได้เรียกการปฏิวัตินี้ว่าการปฏิวัติซินไห่ ตามปีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนั่นเองครับ คุณค่าสำคัญทางประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ การให้ความหมายแก่การปฏิวัติจีนจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบสาธารณรัฐ ซึ่งประกอบด้วยคนหลากหลายฐานะ ตั้งแต่ชนชั้นพ่อค้าและนายทุนอย่างหลี่อิ่วถัง จากการเป็นผู้อยู่เบื้องหลังต้องมานั่งสั่งการอยู่เบื้องหน้า ชนชั้นปัญญาชนอย่างเฉินเสี่ยวไปและหลี่ฉงกวง ชนชั้นปกครองอย่างนายตำรวจ ที่ชื่อซือมิฟู่ ชนชั้นกรรมาชีพอย่างนายพลฟางผู้มีอุดมการณ์และฟางหงบุตรสาวผู้ตัดสินใจสืบต่องานของพ่อ พ่อค้าเต้าหู้เหม็นหวังฟู่หมิงอดีตพระสวัสดิ์เส้าหลิน ผู้ต้องการแสดงความสามารถ คนลากรถเติ้งซื่อตี้ที่ร่วมงานนี้เพื่อหวังจะตอบแทนบุญคุณของเจ้านาย รวมทั้งคนอีกมากที่เสียสละเข้าร่วมงานนี้ และมีบางคนที่ไม่ได้มีอุดมการณ์แต่เข้าร่วมงานนี้เพราะต้องการแก้ไขความผิดพลาดในชีวิต อย่างตำรวจติดการพนันเซินฉงหยาง และคนที่ล้มเหลวจาก บาดแผลฉกรรจ์ทางใจในชีวิตอย่างหลิวยู่ไป คนเหล่านี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นนักสู้ธุลีดินเท่านั้น นอกจากนี้พวกเขาทั้งหมดยกเว้นเฉินเสี่ยวไป โดยเนื้อแท้แล้วไม่ได้รู้จักดรซุนยัตเซนเป็นการส่วนตัว แต่การได้มาร่วมงานป้องกันดรซุนยัตเซนนั้น ก็เป็นการย้ำถึงการมีส่วนร่วมและเสียสละของชนทุกชั้น ที่มีส่วนในการสร้างชาติใหม่อย่างแท้จริง สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือเหล่าตัวละครผู้เสียสละนั้นๆ ไม่ได้มีตัวตนจริงแต่อย่างใดครับ แต่ว่าได้รับการจารึกชื่อประวัติและวีรกรรมเอาไว้ในตัวภาพยนตร์อย่างชัดเจน ราวกับว่ามีตัวตนจริง ซึ่งใครที่อาจจะไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์มาก็อาจจะเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้มีตัวตนจริงก็ได้นะครับนะฮะ ซึ่งก็นับว่าเป็นการเทิดเกียรติเหล่านักสู้ธุลีดินที่ถูกสมมุติขึ้นมาในประวัติศาสตร์กลุ่มนี้อย่างแท้จริงครับ นอกจากนี้คุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การบรรยายถึงความยากลำบาก การเสี่ยงอันตรายและความเจ็บปวดของงานปฏิวัติที่ต้องต่อสู้กับอำนาจการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชที่ดำเนินมากว่า สามพัน ปีของจีน และยังได้ระบุถึงความหมายของการปฏิวัติในความหมายอันแท้จริงที่ดรซุนได้ศึกษามาจากประวัติศาสตร์ชาติอื่น และได้ประสบมากับตนเอง จากการที่เขาถูกจับและกักตัวไว้ในสถานกงสุลจีน ในกรุงลอนดอนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เป็นเวลาถึง สิบสอง วันและเกือบจะถูกกำจัด ซึ่งในภาพยนตร์มีการกล่าวถึงหนังสือชื่อลักพาตัวในลอนดอนที่เขียนโดยดรซุนด้วยครับ นอกจากนี้แนวทางการเปลี่ยนแปลงแบบสันติระหว่างการปรองดองกับขั้วอำนาจเก่าภายใต้การนำของฐานซื่อถงและการสนับสนุนของฮ่องเต้กวงซี่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ด้วยการทรยศของหยวนซื่อข่ายการก่อการจึงล้มเหลวผู้มีอำนาจเบื้องหลังตัวจริงในขณะนั้นก็คือพระนางซูสีไทเฮาได้สั่งการให้จับหัวหน้าคณะทั้งหกไปประหารที่ตลาดกลางกรุงปักกิ่งซึ่งในประวัติศาสตร์เรียกว่าหกวิญญูชนแห่งเหตุการณ์อู้ซี เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้แนวคิดเรื่องการปฏิวัติของเขาเปลี่ยนแปลงไปดังที่เขาได้กล่าวสรุปในตอนท้ายเรื่องว่าการปฏิวัติคือการหลั่งเลือดนั่นเองรวมถึงการเสียสละทั้งชีวิตของตนเพื่อให้การปฏิวัติสำเร็จเสร็จสิ้นลง สำหรับเหตุการณ์จลาจลต่างๆที่ได้ถูกกล่าวถึงไว้ในตอนท้ายเรื่อง เกิดขึ้นในช่วง ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด อันนำไปสู่การปฏิวัติซินไห้นั้นจากการศึกษาค้นคว้าการจลาจลเหล่านี้เกิดขึ้นจากการวางแผนและสั่งการของขบวนการถงเหมิงหุ้ยโดยดอกเตอร์ซุนยัตเซนซึ่งต้องเร่ร่อนไปยังเวียดนามสิงคโปร์มาลายูแล้วจึงต้องระเห็จไปตั้งหลักอยู่ที่รัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะถูกบรรดารัฐบาลของประเทศเจ้าอาณานิคมขับไล่จากการเรียกร้องของรัฐบาลชิงและการปฏิวัติได้สำเร็จลงในช่วงที่เขาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ อย่างไรก็ตามบทภาพยนตร์ก็ยังให้เหตุผลบางประการแก่ฝ่ายอำนาจเก่าของราชสำนักชิงในการพิทักษ์รักษาอำนาจโดยผ่านทัศนะของเหยียนเซี่ยวกัวผู้ยึดมั่นในหลักการปกครองและสังคมแบบดั้งเดิมในการถกเถียงกับเฉินเสี่ยวไปถึงความเหมาะสมของการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองโดยยึดเอาหลักการของชนชาติตะวันตกที่รุกรานปล้นสะดมจีนในช่วงเวลานั้นรวมถึงการวิพากษ์ขบวนการปฏิวัติที่อ่อนแอกับการปกครองแผ่นดินที่เขาคิดว่ายังจำเป็นจะต้องใช้วิธีการขั้นเด็ดขาดในการปกครองให้เป็นปึกแผ่น นอกจากนี้เหยียนเซี่ยวกัวยังรักษาคุณธรรมดั้งเดิมอันสำคัญของชนชาติจีนและชาวเอเชียได้อย่างเคร่งครัดนั่นก็คือการที่เขาแสดงความกตัญญูโดยไม่เคยคิดจะฆ่าหรือทำร้ายเฉินเสี่ยวไปอดีตอาจารย์ที่ปรึกษาของเขาแม้ว่าจะกลายมาเป็นศัตรูต่อราชสำนักที่เขารับใช้อยู่ก็ตาม อีกประเด็นของประวัติศาสตร์ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือการนำอวัฒกรรมเด่นๆของดอกเตอร์ซุนยัตเซนเกี่ยวกับที่มาและรายละเอียดของอุดมการณ์ปฏิวัติการวิพากษ์สังคมประเทศจีนในเวลานั้นมากล่าวถึงโดยผ่านตัวละครประกอบบางตัวเพื่อเน้นถึงสภาพอันเป็นจริงของประเทศจีนในเวลานั้นที่จำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่ที่แท้จริงเพื่อแก้ไขปัญหาอันเรื้อรังมานานครับ ในด้านงานสร้างนับว่าสมศักดิ์ศรีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์กับการเนรมิตเมืองฮ่องกงเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนออกมาได้อย่างสมจริงแต่อันที่จริงแล้วนะครับภาพยนตร์จีนเนี่ยในการกำกับศิลป์ของพวกเขาก็นับว่าอยู่ในระดับดีอยู่แล้ว กับรายละเอียดที่ยอดเยี่ยมแล้วก็สร้างความสมจริงให้กับภาพยนตร์อย่างกลมกลืนที่สุด ดารานำและดาราประกอบทุกคนต่างสวมบทบาทได้อย่างดีเยี่ยมโดยเฉพาะฮูจุนที่รับบทเหยียนเซี่ยวกัวซึ่งก็ทำบทบาทของตัวละครนี้ได้อย่างมีมิติของความผู้จงรักภักดีที่เปี่ยมด้วยอุดมการณ์ไม่ใช่คนบ้ากระหายเลือดหรือพวกคนใจโหดแบบไร้เหตุผลส่วนฟั่นปิงปิงเธอทำบทบาทของคุณนายหลี่ที่อาจจะมีบทบาทน้อยไปหน่อยแต่ก็น่าประทับใจสำหรับหลี่หมิงที่ดูแก่ไปเยอะแต่ก็ได้ทำบทบาทของขอทานผู้แบกความทุกข์เอาไว้จนชีวิตขาดวิ่นและเมื่อถึงตอนที่เขาเปลี่ยนโฉมกลับมาเป็นคุณชายหลิวก็ยังนับว่าดูดีและภูมิฐานไม่เบาครับ แต่สำหรับ หวังเสียเฉียนะครับนะฮะที่รับบทเป็นหลี่อิ่วถังนี่นะครับผมคิดว่า อาจจะดูไม่เข้มแล้วก็ไม่องอาจเท่าไหร่นักกับบทบาทที่ต้องผันตัวเองจากพ่อค้านะครับมาเป็นนักปฏิวัติที่ต้องสั่งการในเบื้องหน้าจริงๆแล้วเนี่ยในความคิดเห็นของกระผมนะครับนะฮะก็คิดว่าน่าจะเอาดาราระดับอดีตซุปเปอร์สตาร์อย่างเดวิดเจียงหรือตี้หลุงเนี่ยมารับบทนี้ก็จะทำให้ดูดีกว่านี้ครับ แต่สำหรับคนที่สร้างความประทับใจมากที่สุดนะครับก็คือผู้ที่รับบทบาทดอกเตอร์ซุนยัตเซนซึ่งมีหน้าตาใกล้เคียงกับดอกเตอร์ซุนยัตเซนตัวจริงมากนะครับเนี่ยพอมีการแต่งหน้าและใส่มุมกล้องแล้วก็เทคนิคอื่นๆก็น่าได้ว่าสมบทบาทของดอกเตอร์ซุนตัวจริงเป็นอย่างยิ่ง ส่วนตัวประกอบบางคนอย่างเช่นอาฉุนคนรักของเติ้งซื่อตี้ซึ่งผมคิดว่าจะมีบทบาทแค่ว่าการทำสีหน้าแล้วก็เดินไปมาเท่านั้นนะครับแต่กลับได้รับบทที่น่าสนใจฮะจากการอ่านถ้อยคำอันน่าประทับใจในหนังสือของดอกเตอร์ซุนซึ่งช่วยกระตุ้นให้คนดูเนี่ยไม่ลืมดอกเตอร์ซุน ที่กว่าว่าจะมาปรากฏตัวเนี่ยก็อยู่ในท้ายเรื่องนะครับนะฮะแต่ก็ทำให้คนเนี่ยยังคงระลึกถึงดอกเตอร์ซุนได้จนถึงท้ายเรื่องเป็นอย่างดีครับ จุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้อีกประการหนึ่งก็คือการเดินเรื่องที่กระชับและใช้กลวิธีการสร้างเรื่องราวที่กระชับและเป็นเหตุเป็นผลกันตลอดเรื่องจนคนดูไม่เกิดความเบื่อหน่ายซึ่งคนที่หัดเขียนบทภาพยนตร์ก็น่าจะใช้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่ดีได้ครับอย่างไรก็ตามในการโชว์ฉากบูตอนท้ายเรื่องเนี่ยก็จะดูน้อยไปนิดนะครับไม่น่าจะสะใจแฟนๆขาบูของดอนนี่เยนนะครับนะฮะ ส่วนการต่อสู้แบบวรยุทธ์ที่เหนือจริงของเม้งบาเตียหลี่หยูชุนแล้วก็หลี่หมิงเนี่ยทำให้ตัวภาพยนตร์เนี่ยดูขัดกับการเดินเรื่องแบบสมจริงมาตั้งแต่ต้นนะครับแม้ว่าจะช่วยเสริมความสนุกสนานได้เป็นอย่างดีครับ สิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าทำให้ภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์เรื่องนี้เนี่ยดูดีและกลมกลืนกับประวัติศาสตร์จริงในช่วงนั้นเป็นอย่างมากก็คือการสะท้อนอุดมการณ์ของดอกเตอร์ซุนนักปฏิวัติผู้เป็นมหาบุรุษแห่งชาติจีนสมัยใหม่ผ่านตัวละครและเรื่องราวแบบธรรมดาที่สุดให้เกิดความน่าสนใจจนถึงขั้นอินไปกับอุดมการณ์ของคำว่าการปฏิวัติอย่างแท้จริงนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้สะท้อนถึงประชาธิปไตยที่ไม่เคยได้มาด้วยการร้องขอแต่ต้องมาจากการต่อสู้อย่างเข้มแข็งซื่อตรงอุทิศตนและเสียสละให้แก่อุดมการณ์แบบมหาบุรุษอย่างแท้จริงครับ ครับต่อไปนี้ก็จะเป็นบทสนทนานะครับนะฮะของตัวละครในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งก็ช่วยสร้างความเข้มข้นให้กับเนื้อหาในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับนะฮะ เนื่องเหนือจากสงครามกับความทุกข์ความอัปยศเท่าที่ผ่านมา อย่างอื่นมีอะไรอีกที่พวกฝรั่งบ้านั้นนำมามอบให้กับพวกเรา ความเชื่อที่ว่า ทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกันแล้วทำไมบางคนในแผ่นดินจีนจึงเกิดมาเป็นจักรพรรดิผู้ทรงอภิสิทธิ์ในขณะที่คนอื่นๆต้องเกิดมาเป็นทาสล่ะ การศึกษาแบบตะวันตกสอนให้ผมเห็นว่าที่แท้แล้วไอ้พวกฝรั่งน่ะทั้งร้ายทั้งโลภขนาดไหนคิดว่าพวกคุณแค่ประชุมกับประท้วงแล้วจะช่วยให้จีนพ้นภัยได้เหรอ เอ่อตรงนี้นะครับก็เป็นบทสนทนาถึงทัศนะทางการเมืองที่แตกต่างกันนะครับระหว่างเฉินเสี่ยวไปกับเหยียนเซี่ยวกัวในช่วงที่เอ่อ เฉินเสี่ยวไปถูกจับตัวมาครับ ข้าพเจ้าสละอาชีพแพทย์เพื่อร่วมล้มล้างจักรวรรดิชิงและปลดปล่อยพี่น้องร่วมชาติให้พ้นทุกข์เข็ญตอนที่ข้าพเจ้าออกจากฮ่องกงต้องทนลำบากยิ่งยวดในการเดินทาง แม่ข้าพเจ้าวิตกมากท่านพูดว่าการปฏิวัตินั้นช่วยชีวิตคนได้แต่การแพทย์ก็ช่วยได้เช่นกันและทำไมจึงเลือกหนทางที่ยากกว่าเล่าข้าพเจ้าบอกว่ามีอีกมากที่แม่ไม่เข้าใจ การแพทย์อาจช่วยชีวิตคนได้หยิบมือแต่การปฏิวัติจะช่วยชีวิตคนได้นับล้านล้านชีวิตแน่นอน หลัง สองร้อยหกสิบ ปีใต้อำนาจชนต่างชาติกับ สองพัน ปีภายใต้ประมุขเผด็จการชาติจีนเราตกต่ำลงรัฐบาลแมนจูที่โกงกินเกินกว่าประชาชนธรรมดาจะรับได้นับวันมีแต่จะทำให้เกิดทุกข์เข็ญยิ่งขึ้นเรื่อยๆผู้คนเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าคลื่นปฏิวัติกำลังเอ่อท้นความต้องการของประชาชนจะกำชัยชนะเราต้องรวบรวมความกล้าเพื่อโค่นราชวงศ์ชิง และก่อตั้งชาติที่เป็นประชาธิปไตยโดยแท้จริงเส้นทางการปฏิวัติย่อมนองเลือดชีวิตข้าพเจ้าถูกลิขิตให้ตายเมื่อถึงคาดทว่าสาธารณรัฐเราจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความสงบสุขและเจริญรุ่งเรืองเราต้องดิ้นรนเพื่อจะเอาชนะอุปสรรคต่อไปเพื่อยุติความทุกข์ยากของผู้คนนับล้านล้านและอีกหลายล้านคนที่ถูกเนรเทศให้ได้กลับคืนสู่มาตุภูมิ ข้อความนี้นะครับก็เป็นข้อความในหนังสือของดอกเตอร์ซุนยัตเซนซึ่งอาฉุนนะครับได้อ่านให้เติ้งซื่อตี้ฟังครับ ไปรักผู้หญิงที่ไม่ควรจะรักจนพ่อช้ำใจตาย มิหนำซ้ำเธอยังฆ่าตัวตายต่อหน้าต่อตาฉันอีก ฉันต้องอยู่อย่างละอายใจ ฉันเหมือนภูตผีตนหนึ่งเท่านั้นไม่มีอะไรเจ็บปวดกว่านี้อีกแล้ว นี่ก็เป็นข้อความที่หลิวยู่ไปรำพันถึงอดีตอันเจ็บปวดที่หลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลาต่อหน้าของหลี่อิ่วถังครับ งานปฏิวัติไม่ใช่เพียงแค่ทุ่มเงินพิมพ์หนังสือและแจกใบปลิวความหมายของการปฏิวัติก็คือการหลั่งเลือดและยอมเสียสละ นี่ก็คือข้อความที่เฉินเสี่ยวไปพูดกับหลี่อิ่วถังเมื่อต้องหาคนมาปลอมตัวเป็นดอกเตอร์ซุนยัตเซนครับ อาซื่อครั้งหนึ่งนายเคยเล่าให้ฉันฟังว่าทุกคืนที่นายหลับตาลงนายมักจะฝันเห็นแต่อาฉุนแต่เวลาฉันหลับตาฉันเห็นอนาคตของจีน อันนี้ก็เป็นคำพูดที่หลี่ฉงกวงพูดกับเติ้งซื่อตี้ถึงทัศนะของเขาเกี่ยวกับอนาคตของชาติจีนครับ เมื่อสิบปีก่อนผมกับชูจุนได้คุยกันเรื่องการปฏิวัติผมพูดขึ้นว่าเราจะปฏิวัติเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของคนสี่ร้อยล้านคนให้ไม่ต้องอดอยากขาดแคลนสิบปีผ่านมาแล้วผมได้เห็นบรรดาสหายเสียสละชีวิตผมโดนเนรเทศและได้กลับมาคำว่าปฏิวัติไม่ได้มีความหมายเดิมๆอีกต่อไปถ้าจะถามผมว่าการปฏิวัติคืออะไรผมจะตอบว่า ชาติจะก้าวหน้าหากเราเสียสละ เส้นทางอารยธรรมฉาบด้วยหยดเลือดและหยดเลือดนั้นเรียกว่าการปฏิวัติ อันนี้ก็เป็นข้อความที่ดรซุนยัตเซนพูดถึงความหมายของการปฏิวัติหลังจบการประชุมวางแผนกับหัวหน้ากลุ่มพันธมิตรสิบสามมณฑลครับ ครับอันนี้ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็เป็นภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าเอ่อเรื่องราวต่างๆที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้มาจากฐานของเรื่องจริงแต่อย่างใดนะครับแต่ก็สามารถสร้างเรื่องราวจากประวัติศาสตร์ให้เป็นเนื้อหาที่เข้มข้นนะสะท้อนความเป็นดราม่าในแง่มุมต่างๆทั้งในด้านเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็วิถีชีวิตนะครับตลอดจนอุดมการณ์ความคิดพฤติกรรมแล้วก็นิสัยของตัวละครต่างๆในฐานะคนติดดินได้เป็นอย่างดีครับนะฮะซึ่งแน่นอนครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับการกล่าวขวัญถึงในช่วงที่เข้าฉายเป็นอย่างมากนะครับนะฮะแล้วเมื่อได้ ถูกจำหน่ายออกมาเป็นแผ่น ดี วี ดี กับ Blu-ray นะครับนะฮะก็มีช่วงหนึ่งที่ขาดตลาดไปเลยทีเดียวนะครับเพราะคนให้ความสนใจซื้อหาไปชมกันอย่างยิ่งนะครับนะฮะก็เป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์เรื่องหนึ่งที่ กระผมคนเล่าเรื่องเนี่ยจะจะขอนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับนะฮะได้รับฟังกันนะครับนะ สำหรับเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหานะครับนะฮะแล้วก็บทความเหล่านี้เนี่ยก็ ผมก็ได้รวบรวมมานะครับจากแหล่งข้อมูลต่างๆแล้วก็เขียนขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาอธิบายนะครับมาบอกเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับนะถ้าท่านจะมีข้อคิดเห็นติชมหรือวิพากษ์วิจารณ์อย่างใดนะครับที่เกี่ยวข้องกับงานของกระผมเนี่ยก็ยินดีนะครับนะฮะยินดีรับฟังทุกข้อคิดเห็นนะครับนะฮะ ก็แต่ว่าก็ขอให้อยู่ในขอบเขตในเรื่องของงานแล้วก็ในขอบเขตที่สามารถจะพูดคุยกันได้นะครับนะฮะ สำหรับในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่ได้ติดตามคลิปนี้นะครับนะฮะแล้วก็พบกันใหม่นะครับนะฮะกับภาพยนตร์ประวัติศาสตร์เรื่องใหม่ที่จะขอนำมา บอกเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
让我们以勇敢去迎来新曙光。
你会加入正义军吗？与我并肩去作战，用血肉筑起街垒，为那理想共患难。
铲除不平，让人人共享那自由灿烂。
看看人间的苦难，听听这人民的呐喊，再不愿忍受剥削，人们将这世道来推翻，让你良心的判撞，敲得那战鼓声声响，让我们以勇敢去迎来新生曙光。来吧，奉献你的力量，紧跟红旗闯前方，前赴后继不怕牺牲，牺牲总比篝火强。让烈士的鲜血是法兰西四季芬芳。看看人间的苦难，听听这人民的呐喊，再不愿忍受剥削，人们将这世道来推翻，让你良心的判撞，敲得那战鼓声声响，让我们以勇敢去迎来新生曙光。